ถ้าไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ต้องโทษตัวเองนะครับทางด้านของเลนโดทรอสซาครับตัวรุกของอาร์เซนอลบอกว่าตัวเขาเองรวมถึงเพื่อนร่วมทีมครับโทษใครไม่ได้หากสุดท้ายแล้วไปไม่ถึงตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ต้องบอกว่าอาร์เซนอลครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเวลาส่วนใหญ่ของฤดูกาลนี้แต่การไม่ชนะ4เกมติดต่อกันเนี่ยรวมถึงแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้1-4ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ของอาร์เซนอลกลายเป็นรองแมนซิตี้ในการแย่งแชมป์ช่วงโค้งสุดท้ายครับเมื่อถูกถามเรื่องการแย่งแชมป์เลนโดทรอสซาเนี่ยบอกว่า เรารู้ว่าแมนซิตี้จะบีบช่องว่างเข้ามาและมันเป็นเรื่องของเราชัดเจนว่าตอนนี้มันไม่ได้อยู่ในมือของเราอีกต่อไปแล้ว ถ้าเราเก็บชัยชนะได้ทุกเกมมันจะเป็นเรื่องที่แตกต่างออกไปแต่เราปล่อยให้แมนซิตี้กลับมาสู่เส้นทางการแข่งขันและแน่นอนว่าตอนนี้แมนซิตี้นำหน้าเราไปแล้ว เมื่อคุณอยู่ในการแข่งขันระดับสูงเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยคือทีมชั้นนำพวกเขาแสดงให้เห็นปีแล้วปีเล่าแต่ผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับเราที่จะอยู่ในระดับนี้และทำให้มันยากสำหรับแมนซิตี้เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกเราจะได้เห็นกันอันนี้คือสิ่งที่เลอันโดทรอสซาให้สัมภาษณ์ครับบอกว่าได้แชมป์ไม่ได้แชมป์มันขึ้นอยู่กับตัวของพวกเขาเองครับอาร์เซนอลว่าจะทำได้หรือเปล่าถ้าทำไม่ได้ก็ต้องโทษตัวเองนะครับโทษใครไม่ได้จริงๆเลยเพราะว่านำมาตลอดทั้งซีซั่นนี้เลยทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้จะเป็นของอาร์เซนอลหรือว่าแมนซิตี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผมจัดไปครับวัยรุ่น